สวัสดีครับ วันนี้แนะนำหนังใหม่ครับ เข้าสัปดาห์นี้ครับ Aquaman จากภาคแรกครับ ทำรายได้ไป หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้านเหรียญ ภาคสองมาแล้วครับ เข้าโรงแล้วนะครับ ฉายในไทยก็เข้าสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์แรกครับ อำนวยการสร้างโดยเจมส์วานเจ้าเก่าครับ จากผู้กำกับ Conjuring ครับ ภาคต่อจากภาคไปแล้วนะครับ ผ่านไป สี่ถึงห้า ปีครับ อควาแมนก็มีครอบครัวได้แต่งงานกับเฮราจนมีลูกหนึ่งคน และสร้างครอบครัวอยู่ และครองอาณาจักรแอตแลนติส แบล็กแมนท่า เจ้าเก่าก็ยังแค้นฝังหุ่น มาเป็นศัตรูคู่อาฆาต ตามล่าหาตรีศูลดำเพื่อจะมากำราบอควาแมน เกิดศึกห้ำหั่นระหว่างอควาแมนและแบล็กแมนท่า และอควาแมนก็ได้ไปร่วมมือกับคิงออม น้องชายต่างพ่อ ศัตรูในภาคที่แล้วกลับมาช่วยผนึกกำลังกัน เพื่อล้มล้างและกำราบแบล็กแมนท่า ตามหาตรีศูลดำ เรื่องราวจะปิดท้ายกับจักรวาล ดี ซี อี ยู เป็นเรื่องสุดท้ายครับ Aquaman ภาคสอง Aquaman กับอาณาจักรที่สาบสูญ เป็นหนังปิดท้ายจักรวาลคอมิก ดี ซี และจะ reset จักรวาลใหม่กับเจมส์กันต่อไปครับ เจอกันปีหน้าและปีต่อไป อย่าลืมอย่าพลาดนะครับ ในโรงภาพยนตร์เท่านั้น Aquaman สอง ท้ายนี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ